ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นณโรงเรียนราชกุมาร ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นนักเรียนนายร้อยพิเศษ ในโรงเรียนนายร้อยชั้นประถม หรือที่เรียกว่าคเดตสคูล และเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2450 ทรงสอบเข้าศึกษาในวิทยาลัยอีตัน ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่มีชื่อเสียงเก่าแก่แห่งหนึ่งของอังกฤษ และแม้พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าชายจากสยาม แต่ที่นี่ทรงปฏิบัติพระองค์เช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆ ทรงโปรดปรานการเล่นกรรเชียงเรือ ซึ่งเป็นกีฬาที่ทรงรับสั่งว่าเล่นเดี๋ยวเดียวก็ได้เหงื่อ เมื่อพระชนมพรรษาได้ 18 พรรษา ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยวูลิชประเทศอังกฤษ ต่อมาพระองค์ทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารชั้นสูง ทรงเป็นทหารไทยพระองค์แรกที่สำเร็จการศึกษาวิชาการทหาร ผลการเรียนของพระองค์ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมาก